พุทธสังมิสังสิโมนาธรรมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธสังมิสังสิโมนาธรรมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธสังมิสังสิโมนาธรรมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธสังมิ สังสิโมนาธรรมะสังนิโมนาสังสิสังฆะสังนิสิโมนาสังพุทธสังนิสังสิโมนาธรรมะสังนิโมนาสังสิ ини, สังฆะสังนิสิโมนาสังพุทธสังนิสังสิโมนาธรรมะสังนิโมนาสังสิสังฆะสังนิสิโมนาสังพุทธสังนิ สังสิโมนาธรรมะสังนิโมนาสังสิสังฆะสังนิสิโมนาสังพุทธะสังนิสังสิโมนาธรรมะสังนิโมนาสังสิสังฆะสังนิสิโมนาสังพุทธะสังนิสังสิโมนาธรรมะสังนิโมนาสังสิสังฆะสังนิสิโมนาสังพุทธะสังนิ สังสิโมนาธรมมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธะสังมิสังสิโมนาธรมมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธะสังมิสังสิโมนาธรมมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธะสังมิ สังสิโมนาธรมมะสังมิโมนาส,นส,ส,ธธส,ส,สังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธสังมิสังสิโมนาธรมมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธสังมิสังสิโมนาธรมมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธสังมิ สังสิโมนาธรรมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธะสังมิสังสิโมนาธรรมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธะสังมิสังสิโมนาธรรมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสังพุทธะสังมิ สังสิโมนาธรรมะสังมิโมนาสังสิสังฆะสังมิสิโมนาสัง